สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่การเฮ็ดสวนนะครับ แบบผสมผสาน ปลูกเองขายเอง การเฮ็ดสวนแบบพึ่งพาเจ้าของนะครับบ่ได้พึ่งพาพ่อค้าคนกลางนะครับ ปลูกแล้วต้องรู้จักวิธีการขายนะครับ ปลูกอย่างละเล็กละน้อยนะครับ มื้อนี้ลุงสมคิดสิมาแนะนำวิธีการปลูกบวบนะครับ บวบหอมหรือว่าบวบเหลี่ยมนะครับ เป็นอีก พืชชนิดหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในสวนของลุงนะครับที่ขาดบ่ได้นะครับ ถึงอาจจะบ่แม่นพืชหลักคือกันกับบักเขือเปราะแล้วก็แตงกวานะครับ แต่ว่าเป็นพืชรองนะครับ แต่ว่าบวบนี่ก็สามารถสร้างรายได้ให้สวนอยู่ ประมาณมื้อละ200-300 บาทนะครับ ถึงอาจจะบ่หลายอย่างสิบ่หลายคือ ขายบักเขือเปราะขายบักแตงนะครับ อันนั้นเพิ่นจะได้เป็นหลักพันนะครับต่อมื้อนะ แต่ก็เป็นสำคัญคือกันนะครับ ลุงสมคิดสิให้ความสำคัญพืชทุกชนิดนะครับ เพราะว่าการปลูกต้องหลากหลายนะครับ วิธีการปลูกก็คือเราเพาะใส่ถุงก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพาะใส่ถุงก่อนแล้วก็เรามาเตรียมดินนะครับ การเตรียมดินในการปลูกบวบนะครับจะให้ได้เก็บในระยะเวลาที่โดน ก็คือเราต้องปรับปรุงดินให้ดีก่อนโดยการใส่ปุ๋ยคอกนะครับ บวบนี่เขาสิมักปุ๋ยคอก สิมักที่สุดคือปุ๋ยคอกนะพี่น้อง นะครับ เราก็มาหว่าน ใส่ปุ๋ยคอกลุงใส่ขี้ไก่นะครับ แต่ผู้ใดบ่มีขี้ไก่เอาเป็นขี้งัวขี้หมูก็ได้นะครับ หว่านให้ทั่วเลยครับ หว่านให้หนาแน่นพอสมควรนะครับ แล้วก็ไถกลบไว้ ไถกลบให้มันเป็นคูคือลุงเฮ็ดนี่ครับเบิ่งตัวอย่างลุงเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาปลูกในระยะ 2 เมตรต่อต้นนะครับ 2 เมตรต่อต้นหนึ่งลุงใส่หลุมละต้นนะครับ หรือสิใส่2ต้น ก็ได้ครับก็บ่ถึงกับหนาแน่นนะครับ แต่ลุงใส่ต้นเดียวนะครับ ระยะ 2 เมตรนะครับ ระยะห่างต่อแถวก็อยู่ประมาณ1.50 เมตรพี่น้อง การรดของลุงก็จะเป็นน้ำหยดทุกอย่างนะครับ อันนี้คือลุงกำจัดวัชพืชโดยการไถนะครับ กำจัดวัชพืชโดยการไถก็เราจะเอาเทปน้ำหยดออกก่อนนะครับ พอเรา เฮ็ดงานเรียบร้อยแล้วก็เราจะเอาเทปน้ำหยดกลับคืนสู่สภาพเก่านะครับ แล้วเราจะเก็บเครือขึ้นแหน่จักหน่อยนะครับ เวลาเขาออกเถาเขาจะออก บางอันก็อาจจะบ่อยู่ในค้างนะครับเราต้องซอยให้จับขึ้นก่อนนะครับ วิธีการเฮ็ดค้างนะพี่น้องเด้อ ผมจะแนะนำนะครับให้เฮ็ดคือจั่งแตงกวานี่ครับ คือแตงกวาคือถั่วฝักยาวบ่ต้องเฮ็ดเป็นอุโมงค์บ่ต้องเฮ็ดเป็นซุ้มนะครับพี่น้อง เป็นหยังคือบ่ต้องเฮ็ดนะ คือลุงสมคิดได้เฮ็ดแล้วปีกายนี่บ่โอเคนะครับ ก็เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นคือจั่งซุ้มเป็นคืออุโมงค์จั่งซี้เนาะ ข้อเสียของการเฮ็ดค้างพี่น้องคือ เวลาเขาขึ้นไปข้างบนน่ะ บวบอยู่ข้างล่างสิบ่ถูกแสงเลยครับแสงบ่เพียงพอเลยสิได้ผลผลิตแค่ข้างบนข้างล่างสิบ่ค่อยได้นะครับ และการเก็บเกี่ยวก็ลำบาก แล้วก็บวบก็มีโอกาสลูกสิงอหลาย เป็นหยังคืองอเนาะเวลาเขาออกลูกออกมานี่เวลามันหย่อนลงมาอาจจะไปโดนเถาของบวบเองนะครับหรือว่าโดนใบโดนหยังซี้บ่เป็นอิสระนะครับ พอเขาบ่อิสระแล้วเขาก็จะ ถูกอิหยังมา เขาก็จะงอนะครับ เขาสิงอหน่วยมันสิบ่ตรงนะครับแต่แบบนี้มันสิบริหารจัดการง่ายเก็บก็ง่ายนะครับหน่วยเขาก็สิบ่ค่อย งอเพราะว่าเขาบ่ได้ถืกอิหยังนะครับเป็นอิสระกว่ากันนะครับ ลุงสมคิดทดลองปลูกแบบนี้แล้วรู้สึกว่าการบริหารจัดการดีนะครับลุงสิปลูกเทื่อละคลองเด้พี่น้องปลูกเทื่อละคลองนะครับ แล้วได้จักอาทิตย์หนึ่งก็สิปลูกอีกคลองต่อไปจั่งซี้นะ สิบ่ปลูกเทื่อละหลายนะครับสิปลูกแบบว่า ให้ต่อเนื่องสิบ่ให้ขาดช่วงสิให้มีบวบนี่ขาย ตลอดปีนะครับ ก็คือเราต้องปลูกเป็นช่วงเป็นช่วงเว้นระยะพอประมาณนะครับแต่ปลูกทีละร่องก็พอแล้วครับในการปลูกที่ขายเองนะครับ แล้วก็มีลูกหลานพี่น้องนะครับหลายคนนะครับเอาแบบอย่างลุงไปเฮ็ดนะครับก็คือ ย่างตามรอยลุงเนาะ หลายคนก็บอกว่าประสบความสำเร็จพอสมควรลุงได้เดือนละ30,000ก็มีนะบางคนโอ้ลุงก็ดีใจนำนะครับ ลุงดีใจนำที่เอาแบบอย่างของลุงนี่ไปประพฤติปฏิบัติตามนะครับแล้วก็ได้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง สามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวอีหลีนะครับ ลุงก็ดีใจว่าสิ่งที่ลุงได้เฮ็ดนี่บ่เสียเปล่านะครับคือการถ่ายทอด ว่าเฮ็ดจั่งใดเราเฮ็ดสวนนี่เราจั่งจะอยู่รอดนะครับพี่น้อง บวบนี่เป็นพืชที่ดูแลรักษาค่อนข้างง่ายนะพี่น้องเขาสิบ่ค่อยหยังเรื่องมากนะครับว่าตั้งแต่ตอนปลูกนี่เราปรับปรุงดินให้ดีก่อนโดยการใส่ปุ๋ยคอกนะครับพี่น้อง เขาสิบ่ค่อยเรื่องมากปานใดแต่ว่าช่วงหน้าหนาวนี่ปัญหาของเขาคือจะมีราแป้งนะครับ ก็ฉีดประมาณจักเทื่อสองเทื่อนี่ก็อยู่แล้วครับใช้ ลุงสิใช้เป็นสารคาร์เบนดาซิมนะครับ ฉีดพ่นกันราแป้งนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งนะ ช่วงหน้าแล้งนะครับแต่ช่วงหน้าฝนจะบ่ค่อยมีปานใดครับราแป้ง เขาสิบ่ค่อยงี่เง่าปานใดครับรักษาง่ายนะครับ อันนี้ลุงก็เริ่มสิได้เก็บแล้วครับนี่ ลุงสิได้เก็บแล้วล่ะเด้นี่ ได้เดือนแล้วครับ อายุเดือนนิดๆนี่สิเริ่มได้เก็บละ เก็บงวดแรกอาจสิบ่ทันหลายปานใดครับพี่น้อง อาจสิบ่ทันหลายนะครับงวดที่3ที่4นี่จั่งสิหลายนะครับ งวดแรกก็สิได้อยู่ประมาณจักเอาไปขายก็สิได้100กว่าบาทจั่งซี้นะ แล้วมื้อที่2ที่3สิได้อยู่มื้อละ200 300ครับ ก็บ่หลายปานใดแต่ว่าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถสร้างรายได้ให้เราจริงๆก็คือกันกับทีมฟุตบอลนี่แหละครับทุกตำแหน่งเขาก็จะมีความสำคัญของเขาเนาะ ถึงบ่แม่นศูนย์หน้าบ่ได้ยิงประตูก็ช่างนะครับเราสิเป็นปีกเป็นกองกลางเราก็สามารถส่งบอลให้ศูนย์หน้ายิงประตูน่ะคือความสำคัญทุกอย่างนะครับพืช คือกันนะลุงใช้เทคนิคแบบนั้นนะครับ คือปลูกให้หลากหลายนะครับทีนี้เราก็สิเอามาวางขายพี่น้อง วางขายอยู่ร้านของลุงนี่แหละครับ ส่วนตามบ้านนอกเฮานะลุงก็แนะนำให้ขายตามตลาดนัดก็ได้นะครับ แต่ก่อนลุงก็ขายจั่งซั้นคือกันนะครับ ขายตามตลาดนัด หรือว่าขายพุ่มพวงลุงก็เคยเฮ็ดนะครับ ขายรถเข่งบ้านเฮาเนาะ เอากับข้าว เอาผัก เอาหญ้า ลุงปลูกเอง เอาใส่เข่งไปตระเวนขายนำหมู่บ้านก็ขายดีคือกันพี่น้องครับ แล้วแต่เฮาสิมีเทคนิคในการขายแบบใดนะครับ พลิกแพลงหาวิธีเพื่อการอยู่รอดนะครับ ในการเฮ็ดสวน อย่าไปเพิ่งที่ว่าให้แม่ค้าพ่อค้ามารับนะครับ บางครั้งก็ราคาตาย แทบสิบ่ได้ค่าปุ๋ยเด้พี่น้อง ถ้าเฮามีวิธีการนะครับ สิเอาลุงเป็นแบบอย่างนะครับ ก็ได้นะครับ เฮ็ดไปแบบว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาสิอยู่รอด เฮาต้องพลิกแพลงหาแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลุงก็เป็นกำลังใจให้ผู้ใดที่อยากเฮ็ดตามลุงนะครับ <coughs> ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อให้เบิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีครับ